วาดของจริงแล้วนะ เดี๋ยวข้างหน้านี้แหละค่ะ บ้านยาวาดแล้ว เราออกเดินทางตั้งแต่หกโมง มีแวะหลายที่เลยครั้งนี้
เอ เบ
นี่ไงบ้านยาวาด เห็นไหมเห็นป้ายไหม สวนป่าธรรมนิมิต เย้ ถึงแล้วโอ้เหมือนมีคนเปิดประตูให้เราไว้เลยล่ะ ใครกันนะ
ยังไม่รู้สิ
แม่ก็ไม่รู้หรอก เหมือนมีคนเปิดประตูให้เราเลยล่ะ น่าจะเป็นเอ
คุณย่าวาด
นั่นน่ะสิคะ นี่ไงถึงบ้านยาวาดแล้วค่ะ
น่าจะเป็นบ้าน น่าจะเป็นคุณย่าวาด
สวัสดีค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ
ใช่
น้องพุธมาแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่น้องพุธก็มานะคะ คุณพ่อเดี๋ยวเอามาปิดก็ได้มั้งคะ เดี๋ยวพี่มุ้ยก็ต้องมา
อ๋อเหรอ
ใช่มีขนมมาเต็มเลย
ไม่จะมาหรอ อ๋อเหรอ
พี่มุ้ยอ่ะ
นึกว่าจะเอาไปให้
อืม เดี๋ยวก็ว่ากัน
โอเค
ถ้าเขา
ครับ
ถ้าเขาเอาขนมมาให้น้องพุทธก็ให้เขาเล่นกับน้องพุทธได้
อืมโอเคครับ
โอ้โห โอเค
คุณพ่อตัดหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดมาแล้ว
น้องพุธมาแล้วครับ
นี่พวกเราอยู่ใน นี่พวกเรานั่นมันนั่นมันบ้านหลังคุณย่าวาด
ใช่
อันนี้มันอะไรนะ
บ้านหลัง
ที่ที่เอามา
พอกระจายทำ
บ้าน
เออ ใช่
นั่นคือบ้านหลังของคุณย่าวาด
ใช่นี่คือบ้านหลังของยาวา
ใช่ ใกล้ถึงแล้วนะโอ้โหโดโด
No,
แม่ขอเปิด
you could come down. No, you could come. No, you could come down. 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 No, you could come.
ไม่มีพี่แต้มวิ่งมารับเนี่ย
No, no, oh, you could come down.
ก็อาจจะ ยังมารับอีกก็ได้นะ
No,
แต่ เรามองไม่เห็นใช่
oh, you could come down.
ไหม
No, you could come down.
วันนี้คงเป็นเทวดาแล้วล่ะ
ตุ๊บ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 
อืมนะ หมาที่จบจากนี้ไป
ตุ๊บ
<laughs> จบ
ก็เป็นเทวดาทุกคนเลย
แม่แล้วหมาไปไหนหมดล่ะ
นี่เขาอาจจะเป็นมาก่อนอยู่แล้วก็ได้
อะไรนะคะ
หมาไปไหนหมด
ยังเหลือพี่สบายไงพี่สบายก็ยังอยู่นะ
อืม พี่สบายอาจจะ a little bit shy นะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สบายก็คงจะมาเล่นด้วยกันหนูว่าโอเค ทางดีขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
อันนี้ล่ะ ทางตรงนี้ล่ะ โอ้
<laughs> มองไม่เห็นเลย <laughs> เคยมีทางอยู่ใช่ไหมเนี่ย
Oh my goodness พ่อไปดูอะไรคะ
เอาใบนี้
นั่น เขาเอาทรีออก
อ๋อ
เขาเอาเขาเอาส่วนต้นไม้ของทรีน่ะออก
อืมค่ะ
เพราะเราจะได้ไปต่อได้
อือหือ
Uh, I will always see the way to always see the grandma house.
อือหือโอเค
Mommy, I can always see grandma house.
พ่อพ่อไม่ได้เอาเบรกมือลง
The โอเคแม่
อ่าฮะ
Watching
มอชชิ่งเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็น good guy เขาก็จะให้เข้ามาได้เหรอ
โอเคใช่
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเป็น good guy นะ ถึงจะเข้ามาได้ Are you a good guy?
But if
Yes.
Oh, you're a good guy.
yes, absolutely.
แต่ว่าถ้าเป็น bad guy เข้าไม่ได้
อ้าว
Bad guy เข้าไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่า
โอ้โห รถบ้านคุณพ่อจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โห
ยังหรูหราหมาเห่ามากเลย
รถ พุทธหนูอยู่ไหน
บ้าบ้า
สวัสดีคุณย่าก่อนก่อน
สวัสดีครับ
หอมแก้มกันก่อน Kiss ฮัลโหล
นี่คุณปู่ล่ะ
kiss ฮัลโหล kiss
นี่มามาสวัสดีคุณปู่ด้วยลูก
โอ้
นี่คุณปู่อยู่นี่ลูก พุทธสวัสดีครับก่อน
อยู่อยู่ในรถ
สวัสดีครับสุดรอๆก่อนลูก
พี่ตายแล้วพี่คุณ
สวัสดีครับ
แบบคาราแบบ
กำลังเดินไปไหว้พระที่หอสวดมนต์นะคะ ทานข้าวกลางวันเรียบร้อยค่ะ
จะได้ไม่มีขโมยมาขโมยของ ตรงนี้น้องพี่ระวังนะถ้ามีมดเดินอยู่เมื่อเมื่อกี้ไปขึ้นเขาเจอมดกัดในเสื้อตัวหนึ่งมดแดงใหญ่
อืม
ร้องเลย
เขาไม่ชอบมดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ
ตั้งแต่โดนกัดขา โอ้น้ำเยอะขึ้นเยอะเลย
เดินดีๆนะลูกตรงเนี้ย ไป
นั่นไงที่สบายอ่ะ
ไหน
อยู่ในบ้านอ่ะ อยู่ในประตู
ฮะ
นี่นี่ประตูตรงนี้นี่เห็นไหมที่สบายนอนอยู่
นี่สบายอยู่ตรงนี้
นอนอยู่ข้างข้างคุณย่าแหละ
โอ้ เขาเขาพูดไม่ถูกเลยเขายังไม่ตาย
โอ้ สบาย
น้ำพุทธมาไหว้พระค่ะ ไปกราบพระก่อนลูก อีกทีหนึ่งสิไหว้พระสามครั้ง
ที่ ที่โรงเรียนน้องพุทธชอบจะ พอที่กาอ่าแล้วก็ชอบจะเอาไว้นานๆ
โอเค
อือฮึอีกครั้งหนึ่งอะค่ะลูกกราบพระสามครั้งลูก
ดีมาก
Uh, Santander, we already
ให้ อาหารไก่ครับ
received the result in January, Akzo Nobel. We cannot obtain any business at J D dot com uh, through J D Logistics. We awarded Thailand and Singapore anyway. No other forecast from customer. Also, the other eight customer is, uh, we are waiting for uh, customer feedback and result. And just uh, head up for coming tender that we expect we should uh, receive by uh, near soon. Uh, Okay, maybe I, I not go through in the details. I would like to move to the next slide specific for uh, Uset Thailand.
อือฮึ
Uh, the left side just compare to the previous.
พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้กำลังให้อาหารแมวแมวอยู่นะคะ
จ้ะใช่ อืม
ครับคุณมีไม่กินเพราะว่าเขากินแค่ปลาทู
บุญมีไม่กินเหรอคะ
<coughs> บุญมี
ใช่เพราะ
ชอบปลาทู
ใช่ เพราะว่าเขาคิดว่าปู เออปลาทูอร่อยกว่า
แล้วน้องพุทธกินอะไรคะเนี่ย แซนด์วิช
กินแซนด์วิช แข่งกับแมวโอ้โห
ลูก เล่นตักหินเหรอคะ นี่คือที่เล่นของน้องพุทธนะคะ คุณพ่อ ทำรถอยู่ค่ะ กำลังจะไปสำรวจค่ะ อ่ะนำแม่ไปเลยครับ
น้องพูดน้ำแม่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ คนไหนที่น้องพูดเนี่ย ผู้ชายลูกไป
ให้เก็บเต็มเลยค่ะ แล้วเขายิ้มให้น้องพุธป่ะ
แล้วเหรอ
Monster เขายิ้มให้น้องพุธป่ะ
เหรอ
หืม
Monster เหรอ
อืม Monster อยู่ไหนอ่ะ
Monster เหรอทำไมไม่ต้องพูดว่า monster ด้วยล่ะ
ก็หนูบอกแม่ว่า monster อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่มี
นี่ไปตลาดที่ไหนอ่ะ
ไม่มีหรอกมันมีแค่ Adventure ตลาดยังดีมากเลย มันจะมีเครื่องเสียง
อืม นี่เรามานั่งดูวิว
ไม่เป็นไร จะจับตรง เขียวๆ
เออลองดูก็ได้ค่ะ เขาสร้าง
แล้วนี่
สร้างที่กันช้างเรียบร้อย
แล้วนี่เห็นมือเลย
ทางไป
One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six.
ทำไข่เจียวเองเหรอครับ
ก็
อร่อยไหมครับเนี่ย
โบเลย
ใส่กุ้งด้วยนะคะไข่เจียวนี้ใส่
โอ้โหใส่กุ้งด้วยนะคะเนี่ย โอ้แล้วมีน้ำซุปด้วยเหรอคะ
อือฮึแต่ว่ามันน้ำซุปไม่เอาเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำซุปมันอร่อย
น้ำซุปด้วย
แต่ว่ารู้สึกว่าข้าวมันอร่อยกว่า
อ๋อจ้า
อื
โอเคงั้นกินเถอะค่ะลูก
ม
Enjoy Enjoy your lunch นูเทลล่าที่ย่าซื้อมา ดูความกิน อร่อยไหมคะ
อร่อย
ขอบคุณคุณย่าน้อยไหม
ขอบคุณครับคุณยักษ์น้อย
ฟักทีขนาดไหนเนี่ยย่าน้อยดูสิคะ
ตอนนี้ หน้าบานแล้วคุณย่าเนาะโอ้โห
โอ้เยอะเหลือเกินลูก
มันเยอะไปหรือเปล่าลูกหืม
เอาเข้าปากบ้าง เอาเข้าปากบ้าง เยอะไปเยอะไป เอาเข้าปากบ้าง โอ้ยย่าน้อยงงแล้วเนี่ย
อื้อหือ
โอ้โห เปรมเขาล่ะ
มีความสุขเหลือเกิน
อืม มีหนุ่มน้อย นั่งตักพ่อ กินขนมปังอร่อย มีความสุขมาก อร่อยไหมคะพี่พุธ อืม
ที่ประจำของสองคนค่ะ
อืม มีเหมือนกันค่ะแม่คะ อืม
แม่นี่คือแมว
อ๋อ มืดค่ะ
นิดหน่อยค่ะแม่ ไม่ไม่เห็นค่ะพ่อ
ไม่เห็น
อาจจะต้องมีแสง ถ้าเปิดไฟนี้ก็ไม่เห็นค่ะ
อ๋อต้องเปิดไฟตรงนั้น
เห็นแต่สะท้อนตรงนู้น
อ๋อ
ต้องเปิด มาอันนี้นี่มาแล้ว ตื่นมาบ้านคุณยาย และนั่งสมาธิ คุณรักแมวไหมลูก ไหนรูปแมวให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้โหเขาร้องใหญ่เลยอะร้องเพราะรักคุณคุณลูก ของเขาเลยแหละ เล่นน้ำที่บ้านคุณย่าว่า พุทธทำอะไรอ่ะ ทำอะไรครับ
The lava.
ฮะ
Like just pretending there's a volcano living on the lava.
พอแล้วมั้งน้ำคุณปู่หมดแล้วน่ะ
Huh?
ไก่ร้องเลยนะ คุณแม่ไปนอนแล้วนะ อื่นเหรอคะ
เออถึงตั้งไข่นี้ว่าน้องพุธ
แล้วไข่ใบเล็กสุดอ่ะฮะ
แล้วก็ไข่ใบนี้ของแม่
ครับ
แล้วไข่ใบนี้น้องพุธจะตั้งชื่อให้เป็นคุณแม่
ครับ
อันนี้น้องพุธจะตั้งชื่อให้เป็นคุณพ่อของน้องพุธ
ครับ
และอันนี้น้องพุธจะเอาให้เป็นคุณย่าของน้องพุธ
ครับผม
และอันนี้น้องพุธจะตั้งชื่อให้เป็นคุณปู่ของน้องพุธ
โอเค
เป็น Family X
Family X โอเค
โอเค
ไป Explore ต่อ
โอเค โจโจโจ
ร้องเพลงจนหลับไปแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มสี่สิบเจ็ดหลับแล้วค่ะ เพลียมาก
ง่วงนอนก็ไปนอนแล้วไม่ต้องดูการ์ตูนแล้วป่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบสอง เริ่มเตรียมตัวแล้วค่ะ คุณปู่เอารถไปเก็บแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมเดินทางแล้ว คุณพ่อขับรถ พ่อต้น ต้นขับรถค่ะ แล้วก็พุทธนั่งเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ น้องพุทธก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับล
พอูแล้ว
ก พร้อมแล้ว โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวรอปู่กับย่าแป๊บหนึ่งนะ